สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารให้ความรู้ สำหรับผู้ที่ติดตามรับชม เพิ่มออปชั่น แอ่วเหนือคนละครึ่ง เพิ่มวงเงินสิทธิ์ รายละเอียดของเนื้อข่าววันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2568 67 นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และเป็นเลขาของพรรคเพื่อไทยพรรคแกนนำรัฐบาลในขณะนี้ ได้ออกมาเปิดเผยสื่อสารถึงการหารือประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการออกมาตรการกระตุ้นด้านการท่องเที่ยวปลายปี ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ 16 ตุลาคม นะครับนายกรัฐมนตรีได้ให้การบ้าน ฉะนั้น ก่อนวันที่ 22 ตุลาคมที่ใกล้จะถึงนี้ตรงกับวันอังคาร จะมีการคิกออฟแถลงข่าว Thailand Winter Festival โดยเป็นงานอีเวนต์เทศกาล Festival นะครับช่วงส่งท้ายปี ทั่วประเทศไทย ซึ่งเคยจัดมาแล้วเมื่อปี 2566 และโครงการเหนือพร้อมเที่ยว เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่าภาคเหนือขณะนี้พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวแล้ว ทางด้านนายสรวงศ์เทียนทองยังกล่าวอีกว่า จาก การที่มีการพูดคุยกับทางจังหวัดเชียงใหม่และทางจังหวัดเชียงรายนั้น ขณะนี้ภาคการท่องเที่ยว พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงปลายปี เตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรี ให้ไปหารือกับกระทรวงการคลัง ว่าจะทำอย่างไรทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ทั้งการเพิ่มวงเงินจากเดิมที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะสนับสนุน400 บาท และเพิ่มสิทธิ์การ นะครับให้ได้รับสิทธิ์แอ่วเหนือครั้งนี้ 10,000 สิทธิ์ น่าจะเพิ่มสิทธิ์ ซึ่งตนเองก็บอกว่าได้มีการหารือกับ นะครับทางจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งก็ไม่ยาก นะครับอาจจะเป็นการโทรศัพท์คุยกัน ได้ทันที ขณะที่ การขอรับสิทธิ์โครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่า เบื้องต้นประชาชน สามารถสแกน QR Code และ อาจจะมีการเพิ่ม อีกช่องทางโดยขอรับสิทธิ์ผ่าน แอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเอง ทางด้านนายสรวงศ์เทียนทองยืนยันว่าโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งจะสามารถเริ่มได้วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน ส่วนรายละเอียดจะมีการเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร ขอหารือกับ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก่อน เป็นรายละเอียดนะครับเนื้อข่าวที่ได้มีการสื่อสารวันนี้ เรามาทำการวิเคราะห์ประเด็นนี้กันนะครับสำหรับแอ่วเหนือคนละครึ่ง ซึ่งถามว่าดีไหมก็ต้องตอบว่าดีแหละครับ เพราะว่ามันเป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สิทธิ์ที่ได้รับนั้นก็ต้องบอกว่า แน่นอนครับก็น่าจะเป็นคนที่มีกำลังซื้อหรือมีกำลังเที่ยว ส่วนกลุ่มเปราะบางที่รับเงินสด 10,000 บาท หรือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนที่กำลังรอวันเปิดลงทะเบียน ก็คงจะไม่ใส่ใจไม่สนใจอย่างแน่นอน ท่านคิดว่าใช่ไหมครับ อีกประเด็นการให้สแกน QR Code ผ่านแอปทางรัฐ แน่นอนครับกลุ่มนี้ก็ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีมือถืออยู่แล้วก็คงไม่ใส่ใจไม่สนใจ เพราะว่าไม่มีมือถือนั่นเอง ส่วนรายละเอียดลึกๆจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอวันแถลงหรือสื่อสาร คุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะขอรับสิทธิ์แอ่วเหนือคนละครึ่ง ต้องจำกัดพื้นที่ไหม เช่นเชียงใหม่มีหลายอำเภอมีหลายตำบล จำกัดพื้นที่แค่เฉพาะอำเภอเมืองใช่หรือไม่ พื้นที่ เดียวใช่หรือไม่ หรือ นะครับไม่นอนพัก ในพื้นที่นั้นไปนอนพื้นที่อื่นได้หรือไม่ หากไม่นอนพักโรงแรมซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้หรือไม่สแกนจ่ายได้หรือไม่ เช่นซื้อของใช้200 บาทรัฐจ่ายให้200 บาท คงจะใช้แบบเดียวกับคนละครึ่งของรัฐบาลลุงตู่ที่ผ่านมา และจำกัด คนที่บ้านอยู่เชียงใหม่เชียงรายหรือไม่ ที่เขาต้องทำมาหากินในเมืองกรุงเมืองหลวง แต่บ้านเกิด เขาอยู่ที่นั่น จำกัดคนกลุ่มนี้หรือไม่ ทำไมไม่ออกโครงการคนละครึ่ง หรือจะเรียกว่ากระตุ้นคูณ2ออกมาให้ประชาชนทั่วหน้าก็ได้ เพราะว่าเป็นวัตถุประสงค์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน ประเด็นที่จะมีการเพิ่มสิทธิ์จาก 400 อาจจะเป็นการเพิ่มจำนวนวงเงิน และเพิ่มสิทธิ์จาก 10,000 คนอาจจะเพิ่มจำนวนคนเท่าไหร่ก็ยังไม่ชัดเจน ก็ยังไม่ได้ระบุ ต้องรอ รายละเอียด ซึ่งงบตรงนี้ เดิมใช้เพียง 4 ล้านบาทเท่านั้น น่าจะเพิ่มก็ยังดีนึกถึงตอน โครงการเราเที่ยวด้วยกันรัฐบาลลุงตู่ที่ผ่านมา ตอนนั้นได้ 3,000 บาทหากจำไม่ผิด ก็อย่าให้น้อยหน้าแล้วกันเพิ่มเป็น 3,000 บาทก็จะดีมาก หรืออาจจะไม่ถึง 3,000 อาจจะแค่ 1,000 บาทก็ยังดี ที่สำคัญสุดเร่งกำหนดวันแจ้งผลการลงทะเบียน ของกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ที่ได้ลงทะเบียนผ่านมา เขาก็รออยู่ เขาก็อยากจะใช้เงิน อยากจะได้เงินเช่นเดียวกับกลุ่มเปราะบางที่ผ่านมา รวมทั้งกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุที่ไม่ได้รับนะครับสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านมา กลุ่มนี้ก็รอลงทะเบียนอยู่ สำคัญมากๆเร่งประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วน ต้องเร่งด่วนแล้วจะได้เกิดความชัดเจน ดึงเวลาเพื่ออะไร ตอนนั้นก็แจ้งว่ากลุ่มเปราะบางรับเงินเสร็จก็จะดำเนินการตัดกลุ่มซ้ำซ้อนตอนนี้ก็ตัดกลุ่มซ้ำซ้อนออกไปแล้ว ผ่านมา16วันแล้ว ก็ยังไม่เห็นดำเนินการใดๆอะไรเลย อ้างโน่นอ้างนี่ว่าเร่งเยียวยาน้ำท่วมระบบยังไม่พร้อม ก็อีตอนหาเสียงไว้ไม่อ้างว่าประชาชน จะเป็นอย่างไรประชาชนได้ทันที ตอนหาเสียง แน่นอนครับประชาชนก็จะจดจำ ไว้ หากทำสิ่งดีๆให้กับประชาชนประชาชนก็จะจดจำสิ่งดีๆ แต่หากทำไม่ดีกับประชาชนนิ่งรอเวลา ประชาชนก็จะจดจำ อย่างแน่นอน เป็นการวิเคราะห์สำหรับโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่ง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืม ให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe เพื่อท่านจะได้รับชม ข่าวสารสาระดีๆในครั้งต่อๆไปขอบคุณครับสวัสดีครับ